เครื่องรถใหม่เข้ามานะครับ มีเครื่องคูโบต้า3สูบเยอะเลย ก็จะเป็นคูโบต้า D1005 นะครับ 11 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมิตซูใส่โฟล์คลิฟต์นะครับ S4Q มิตซูบิชิตัวท็อป3สูบเล็กนะครับ L3E ฝาลาย 1105 โลโก้เล็กรุ่นใหม่ แล้วนี่ก็จะเป็นพวกเครื่อง D850 รุ่นเก่านะครับ ที่ใส่ในเรือรดน้ำ ตัวนี้น่าสนใจ D782 นะ แล้วก็เป็นแบบท่อไอเสียอยู่บนด้วย คนชอบซื้อไปลงเทอร์โบกัน 4สูบคูโบต้า V1505 โลโก้เล็กรอบนี้เขาเข้ามา1ตัว แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชิบาล่านะครับ เครื่อง ทำความเย็น แต่ว่าบ้านเราก็จะนิยมไปใส่พวกรถถงรถไถของพวกนิวฮอลแลนด์ สวยๆสวยๆเข้ามาหลายตัว